สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี มาวันนี้ครับ จุเนื้อจุเนื้อ จุน้ำก่อยน้ำเนื้อพี่น้องเนอะใส่ก็พักนี่ครับ อยู่บ้านนี่ก็เอาเนื้อมาเครื่องโลพี่น้อง นี่พักเฮา แซ่บเหมือนกันพี่น้อง ขออนุญาตจดใจกันครับแก่ข้าว พักพี่น้องนะหั่นเนื้อกันครับอ่ะเฮ็ดเจียวกันพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ เพียผมมาอู้อีกนะครับเพียผม อย่ามันหมดสุก <laughs> เอาให้ ขาเชื่อนะครับแล้วก็เป็นผงแสบนะครับใส่ร้ายใส่ร้ายใส่หน่อยใส่หน่อยพี่น้อง พริกป่นนะครับขัวเองไม่ไหมเมียขัว น้ำปลาพี่น้องน้ำปลานะครับเอาดีเหรอแม่ใส่ดีก็เสร็จก็คนเลยนะครับ ก็ใส่ดีนะครับเอาขมเลยเลยนะครับขม ข้นเจียวใหญ่เลยครับมันสิผมสิก้อยน้ำพี่น้องก้อยน้ำอะไรก็เฮ็ดเจียวจุตับกับ ผ้าบ่สะอาดน้ำนะครับผ้าคีริ้วนะครับนี่ครับ บางทีเขาขัวเองเนี่ยหอมอำกำอำลำ ใส่ผักลงไปนะครับจะเป็น ชี่หอไอ้ ผักชีไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ ต้นหอม ใบมะกรูดครับบาดเท่านี่แหละนี่ เดี๋ยวนะพี่น้องเจียวมาชีเฮ็ดหยาครับ เจียวขมๆคนคนตุยเอาไปที่นี่ นี่ครับ บ่ขมเพิ่มเลยนะครับบ่นัวเพิ่มได้ครับ แซ่บพี่น้องน้ำกันไหม นะพี่น้อง ลาบก้อยน้ำก้อยน้ำพี่น้องก้อยน้ำ ก้อยน้ำจุน้ำจักหน่อยนะครับนะจุเนื้อน้ำจักหน่อย กับตับนิดเดียวครับบ่จุหลายนะครับนะเน้นก้อยพี่น้องเน้นก้อยมันยังแซ่บยำง่ายครับ ลาบแหลก อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยว ก้อยแล้วจึงกินกันครับผม อ่ะก้อยพี่น้อง ดีลงไปครับขมตายบ่เอาเรื่องเลยนี่ พอแล้วครับพอแล้วผม ตายบ่เอาเรื่องนี้ดีเลยเลือดลงไปกันกันเลยไหมเออเลือดที่เอาเลือดเลือดลงไปเลยก็ได้ อ่ะเลือดลงไปเลยนะครับ อืมพี่น้อง โอ้ย เปรี้ยวปากว่ะพี่น้อง จัดจัดครับอ่าข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วคั่วใหม่ๆคั่วเองนะพี่น้องเนาะ หมักหอมลายกับใส่ลายหอมหน่อยใส่หน่อยพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็ใส่ผงแซ่บลงไปนะครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ลายแซ่บลาย บักพริกป่นพี่น้องคนคั่วเองครับงามๆเลย พริกป่นของเราน้ำไผ่หมักเผ็ดหน่อยเผ็ดลายก็ใส่เอา นี่ครับน้ำปลานะครับยี่ห้อใดก็ใส่เลยว่าจะมันนัว คนเท่านั้นตัวพี่น้อง เผ็ดยังหลายครับใส่กระเจียวเพียเฮา เจียวเพียใส่ดีคมๆโหลดพี่น้อง อืม เอิ้นว่าก้อยขมพี่น้องก้อยขม ครับ คนให้แหลกได้พี่น้องนี่ ตีให้เข้ากันนะครับเนาะแล้วก็ชิมดูว่าขาดเลือยังกะใส่เพิ่มเติมแต่งลงไปพี่น้องขาดนัวก็ใส่นัวขาดขมก็ใส่ขม ขาดเผ็ดใส่เผ็ด นี่ของแท้ครับหอมกระเทียมขัวเองมัน กินมันแรงด้วยพี่น้อง สื่อเพิ่นมามิดอิ่มสิมอยู่กินมัน จักมันขัวแต่มื้อใด แต่ว่าก็แซ่บแล้วครับมันบ่ได้ซื้ออ่าใส่ผักพี่น้อง แซ่บไปละผมเบิ่งว่า ขาดเหลือยังปรุงเอาเด้อพี่น้องเด้อขาดเหลือยังปรุงเอา ผักเพิกลงไปครับคุณโอ้ อีสานบ้านของเฮานะครับเนาะ แซ่บเลยพี่น้องโอ้ยผักเต็มเลยนะครับเนาะ เฮ้ย ยังไง แซ่บเลยพี่น้อง กินบ่โดนปรุงโดนนะครับ โอเคครับพี่น้องแค่นี้ละแซ่บไปแล้วนี่ผมมา คุณครับมามาจดจัดกับประสงค์ริมโขงพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับมื้อนี้ก็คือเก่าครับ มาได้ขายของครับก็เลยผ่านตลาด ผ่านตลาดก็เลยหาเนื้อมา ก้อยครับก้อยน้ำ จุน้ำจักหน่อยพี่น้องในเจียว กับเจียวเพียจักหน่อย มีผักขี้ริ้วกับเนื้อน้ำนะครับเนื้ออ้อม นี่ก็ก้อยนะครับเนาะ ก้อยเองนะครับมื้อนี้ก้อยเองครับว่างนะครับช่วงนี้ว่าง ท่านบ่ว่างก็ซื้อเพิ่นนะครับเนาะมา บ่ต้องเว้าหลายครับฝากเข้ามากดติดตามช่องประสงค์ริมโขงนะครับเนาะกินไปคุยไปพี่น้องหนุ่มอุบลคนบุรีรัมย์ ผักก็สิมี ใบบักดินฟ้านะครับแล้วก็ ผักขะแยงเฮ้ยถือแล้วผักขะแยงครับ แล้วก็ใบสามรสนะครับเนาะนี่ใบสามรสพี่น้อง คือใบประกอบนะครับ สะเดา บินป่าพร้อมนะครับเนาะมะเขือพี่น้องมะเขือ มะแตง มา แสบพอนตัวเบายังหลายพี่น้อง ทำคลิปโดนแล้วกินบะทินขออนุญาตแก่ข้าวนะครับพี่น้องเนาะ น้ำโคก ขึ้นดังหินหอมตัวละ <laughs> รีวายกันแน่เลยครับรีวายหอมเนี่ยเนอะพี่น้องขาเชื่อหรือรีวายเนาะมักไผ่มักมันพี่น้องเอ้ยแนวเสียบอยู่กับผู้กิน <laughs> อ่ะใส่ขนาดตัว บ่ต้องเบาร้ายแล้วที่นี่เบาร้ายแล้วล่ะวะ <laughs> มาพี่น้องแซ่บเหมือนกันใส่ก่อยก่อนเลยเนาะ อืม เป็นยังไม่ได้มากินก่อยฝักพี่น้อง มันหย่ำง่าย แจ่วเลย แจ่วคือคนครับ อืม ใบนี้เสียพี่น้องมันออกขมๆ ใบมันดินป่าครับ มันต้นบ่ออกหน่วย บัวแดงมาเลยครับ ซอยบาง เนื้อเหนียวเนี่ยครับถ้าชอบบัวซอยบัวฝัก พวกแถวบริกับยำเนี่ย คือก้อยว่าอะไรพี่น้องก้อยเอาซะ ผมไม่ได้ขายของนะพี่น้องนะ มาหอดกับมาเฮ็ดแนวกินนะครับ คอยเอาดีกว่าพี่น้อง เยี่ยม ผักกันแย่งกินกันยังกระแสบ แซ่บเลย ข้าวมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ ใส่ก้อยแซ่บพี่น้องเอ้ยก้อย ขมล้ำ <laughs> อืม อ่า แซ่บหลาย ข้าวของแพงพี่น้องเอ้ย สู้ๆนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเนาะ โอ้ เขาติดมือดีขนาดพี่น้อง ก้อยอร่อยลองให้กินเบิ่งพี่น้อง ซื้อมาอร่อยที่สิบทำกุยำ ไอคือริว นี่ใบ ใบกุหลินป่า แซ่บ หน่วยมัน ไม่ต้องว่าอะไร อร่อย แซ่บ ผู้เดียวพี่น้อง ผู้เดียวคือเก่า เอฟซีว่า คือบ่แม่บ้านเมื่อกี้น้ำแน่ครับ คือจ่องอื่นมาครับ แม่บ้านมันกล้ามานะครับเนาะ เพิ่นคิดได้เพิ่นบ่ในศัลยกรรมนะครับเพิ่นบ่ในศัลยกรรม ผมก็ว่าเออผมดัง ถ้ามีอะไรใดผมจีบให้เพิ่นเป็นศัลยกรรมก่อนสิมากินนำ เบาเล่นพี่น้องเบาเล่น ผู้งามยังตัวเมียผม ให้เขาหา มาหอย เก็บเอาไว้เหรอครับไปต่อเลย ให้มันติดอยู่นี่แหละ มือกับมือจะคว้างหรอก ก่อยซับดีๆพี่น้องมันจะโมเหนียว ทำไมรูปผมอะครับ คือวันแพงครับ เนี่ยมันก็ได้หนึ่งหา ต้มเขามาเลย ต้มเขามา แล้วก็มาหนึ่ง ต้มน้ำ บริมาไว้นะครับ ต้ม ต้มน้ำแล้วเอาเขามา น้ำมือออกมาดีน้ำมือออกมาไม่เสียครับ บ่ทนแกะ บ่ได้บ่ขม เรา สิบบาทคุ้มง่ายครับ ยายจะว่ายายขายไม่แพงหรอกยายปลูกเอง เพิ่นวางขายอยู่หน้าบ้านครับ เนื้อจุบบ่ไหวนะพี่น้อง หยาบ สับก่อย แซ่บกว่า นิ่มกว่า อืม อืม เยี่ยมผม แซ่บ อืม อืม จิ้มเล็กเสียพี่น้อง มันมาก่อย จูนี่ทั้ง แขวบดีไปบ่รอด แซ่บเนื้อพักก็แซ่บ ลองกินมันครับลองกินมันนะ อืม อ่อนนะครับ อ่ะ คำสุดท้ายพี่น้องนะ อำนาจประจักษ์เมื่อหลังจังหวะกันใหม่นะครับเนาะ อยากกินยังอยากเบิ้งยังนะครับทักทายกันเข้ามาคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ แบบเขาติดมือนี่บ่เอานะครับนะ ก็อร่อย ทำเองกินที่บ้านก็อร่อย ซื้อกินร้านนี้ก็อร่อย อ่ะพี่น้องครับสุดท้ายเด้อ อิ่มแล้วนะครับอิ่มแล้ว แซ่บดีครับแซ่บดีพี่น้องทำยังไงครับ ใช้ข้าวยืมมือกับปั่นหนึ่ง อย่าลืมเข้ามากดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาครับเนาะ ทักทายเข้ามา ว่าอร่อยไหม ผมเป็นคนอุบล แต่มาหามาขายทางบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นคนบุรีรัมย์แล้วฮะ อร่อย ไม่อร่อยพี่น้องมันนิ่ม อร่อยมาก เบ้อ นี่ครับใบนี้ก็อร่อยนะ เห็นกับเก็บมากินน้ำขางทางครับ ใบดินฝาด ทั้งต้นบ่ออก บ่ออกหน่วยมีแต่ใบ นะ โอเคครับมื้อนี้ อิ่มแล้วพี่น้องฝากกดติดตามนะครับประสงค์ ริมโขง กินไปคุยไปนะครับ โอเคครับมื้อนี้อิ่มแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้อง